ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แทน ดุดันไม่เกรงใจใคร เขาบอกว่าโอกาสนะครับ ขอให้เราได้ตื่นมาทุกๆเช้านั่นแหละคือโอกาส สอง ของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเรา เห็นเรานะครับมีความสุข สาม ถ้าเราเหนื่อยจงเรียนรู้ที่จะพัก แต่อย่าล้มเลิกนะครับ สรุปแล้ว โอกาส ขอให้เราตื่นมาทุกๆวันนั่นคือโอกาสของขวัญ เห็นเรามีความสุขจงอย่าทุกข์นะครับ สาม ถ้าเราเหนื่อย จงเรียนรู้อยู่กับมันนะครับ และก็อย่าล้มเลิก นี่นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ